พระเจ้าอยู่หัว และเพื่อที่จะเป็น ประวัติศาสตร์ในจิตใจของพวกเรา และก็เป็นประวัติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งในงานฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ มีพวกเราเกือบ ห้าพัน คนได้มารวมกันเพื่อที่จะรวมพลังบุญบารมีที่นี่ แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็ อุทิศให้แก่ดวงวิญญาณของวีรชนทั้งหลายนะคะ ที่เคยเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินไทยนะคะ ในท้ายที่สุดนี้นะคะ ดิฉัน ขอ ฝากชมรมกัลยาณธรรมไว้ในจิตใจของทุกท่าน ถ้าหากท่านเห็นว่า สิ่งที่พวกเราทำ ยังมีคุณค่ามีประโยชน์ ต้นไม้ก็ต้องการน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านให้การสนับสนุนต่อไปนะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้มีกำลังใจทำความดีเพื่อแผ่นดินไทยต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณประธานชมรมกัลยาณธรรมนะครับทันตแพทย์หญิงอัชรากลิ่นสุวรรณนะครับที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของงานทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับผมเห็นภาพที่น่าประทับใจเช่นนี้แล้วก็ผมก็อดที่จะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกรอบหนึ่งไม่ได้นะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ดิฉันก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งค่ะและช่วงต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณชวีพันธ์ผู้ทองคุณชนเทียนผู้ทองและคุณอริสาผู้ทองเป็นตัวแทนถือพานถวายสังฆทานแด่พระอาจารย์มิตซูโอะนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถวายสังฆทานแด่พระอาจารย์นะครับผมครับผมขอเป็นตัวแทนทุกท่านในที่นี้นะครับ นำกล่าวคำถวายนะครับ อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ต่อไปก็ตั้งใจรับพร ยะถาวะลิวะหาปุราปริปุเรนติสักขรัง เอวะเมวะอิโตตินันเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโตปนารโสยตามณิโชติราโสยตาสัพพิติโย วิวาจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตปวันวันตรายโยสุขีติกายุโคภวะ อาภิวาตนาสิริสนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวัตโนสุขังปรังบวัตุสัพพมังคารามราคันตุสัพพเดวตัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาโสทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคารามราคันตุสัพพเดวตัง สัพพธัมมานุภาเวนะสัตตาโสทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคารามราคันตุสัพพเดวตัง สัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาโสทิภวันตุเต
สาธุ ครับกับผมขอ อนุญาตแจ้งยอดปัจจัยทั้งหมดนะครับที่ถวายให้กับพระอาจารย์มิตซูโอะ คเวสโกนะครับผมณเวลานี้นะครับยอดปัจจัยทั้งหมดนะครับที่ได้รับบริจาคมาเป็นยอดเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านประนมมือกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันสามครั้งนะคะ กราบ กราบ กราบ
ครับก่อนที่จะเข้าช่วงสุดท้ายของทางของ งานในวันนี้นะครับ ยังไม่ต้อง ทุกท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับผมเพราะยังมีงานอยู่นะครับผม เดี๋ยวท่านมนตรีจะกล่าว
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก่อนที่จะจบงานแสดงธรรมปฏิบัติธรรมในวันนี้ ผมมีข่าวดี สามสี่เรื่องที่จะแจ้งให้ท่านทราบนะครับ เรื่องแรก วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้านะครับ ขอเชิญท่าน กลับมาที่หอประชุมแห่งนี้ เพราะเราจะจัดงานแสดงธรรมปฏิบัติธรรมกันที่นี่อีกครั้งหนึ่ง และในวันนั้น ท่านจะได้รับ สิ่งที่ท่าน พึงประสงค์ สิ่งที่ท่านพึงประสงค์ที่ว่านี้ เมื่อเช้านี้ ผมได้เกริ่นนำไปแล้ว ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักเสริมศึกษาและบริการสังคมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ บัดนี้ศิลปิน นักประพันธ์เพลง คุณกฤตบุญรณรื่น และท่านอาจารย์เอกลักษณ์หน่อคำ ท่านจะแต่งเพลงธรรมะธรรมศาสตร์มอบให้แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมอบให้แก่ผู้ที่เข้าฟังธรรมทุกท่านครับ ข่าวดีข่าวแรก ข่าวดีที่เกี่ยวกับเพลงอีกข่าวหนึ่ง เมื่อเช้านี้นำเสนอเพลงไทยอธิษฐาน เป็นบทเพลงที่สะท้อนแทนความจงรักภักดีจากใจคนไทยทั้งชาติน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดที่เว็บไซต์กัลยาณธรรม ดอท คอม อีก สามสี่ วันข้างหน้า webmaster ของเราสัญญาแล้วครับ ในขณะเดียวกัน เพลงไทยอธิษฐาน เราจะทำเป็นอัลบั้ม ครบชุดมีทั้งหมด สิบสอง เพลง เพลงที่หนึ่งถึงเพลงที่ห้า เป็นเพลงไทยอธิษฐาน ในหลายรูปแบบ ไทยอธิษฐานขับร้องโดยนักร้องหญิง ไทยอธิษฐานขับร้องโดยนักร้องชาย ไทยอธิษฐานขับร้องหมู่ ไทยอธิษฐานบรรเลงกีตาร์คลาสสิก ไทยอธิษฐาน ที่มี sound ดนตรีเป็น backing track เพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านไปร้องด้วยตนเอง